ใครที่รอการรีวิวสเปคกล้องของ iPhone สิบห้า Pro และ Pro Max นะครับ มาดูคลิปนี้เลยครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็น iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ สัมผัสแรกรู้สึกเลยครับว่าตัวเครื่องเนี่ยเบาลงจริงๆด้วย ถัดไปคือเรื่องสีนะครับ มีทั้งสีน้ำเงิน สีดำ สีขาว แล้วก็สี Natural ครับ จุดเด่นคือตัวเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ tele นะ คูณ ห้า ไปดูกันครับว่าประสิทธิภาพการซูมจะเป็นยังไง iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ตัวนี้มีเลนส์ซูมคูณ ห้า นะ พอเราเลือกไปแล้วนะครับ สามารถซูมได้มากถึง ยี่สิบห้า เท่า มากกว่ารุ่นเก่าอีกถึง สิบ เท่าครับ แล้วจะมีจอแบบนี้ขึ้นมาด้วย อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ คือระบบ Auto Portrait สามารถแตะนะครับ พอค่า F ตรงนี้ขึ้น คือเข้าโหมด Portrait โดยที่เราไม่ต้องเลื่อนไปโหมดภาพถ่ายบุคคลเลยครับ พอกดถ่าย เราจะได้รูปที่สามารถปรับค่า F ได้ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เจ๋งมากๆ ส่วนรุ่นตัวรองนะครับ มีทั้ง iPhone สิบห้า และ iPhone สิบห้า Plus สีสันสดใสแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจอยากดูเครื่อง iPhone สิบห้า นะครับ ทั้ง iPhone สิบห้า สิบห้า Plus Pro และ Pro Max มาดูที่ช็อป เอ ไอ เอส นะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับ แล้วไปปิดอีกทีนึงเนี่ย ตอน สามทุ่มของวันที่ ยี่สิบสาม กันยา เรียกว่าเปิดกันเต็มๆเลย สามสิบหก ชั่วโมง ใครสนใจอยากดูเครื่อง iPhone สิบห้า มาดูได้ที่ เอ ไอ เอส Shop สยามนะครับ